ครับก็สวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาอีกครั้งกับช่องรวย 5G นะฮะข่าวสารวงการหวยในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับข่าวแรกนะฮะอุดรธานีแม่ค้าขายลอตเตอรี่แทบเป็นลมนะฮะเมื่อลูกค้าของเขาเนี่ยถูกหวยรวมกันแล้ว 18 ล้านนะฮะเนื้อข่าวก็คือ คนอุดรนะฮะดวงเฮงอีกแล้วแม่ค้าขายลอตเตอรี่แทบเป็นลมลูกค้าถูกหวย 2 คนรวยทันที 18 ล้าน ส่วนแม่ค้าที่ขายให้เนี่ยไม่ถูกเลยสักใบ โอ้โหดวงดีจริงๆครับลูกค้าเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2564 รางวัลที่ 684579 ปรากฏว่าคนอุดรนะฮะดวงดีครับคราวนี้เป็นชาวบ้านกุดน้ำใสนะตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอโดยใน Facebook ของคุณยุ้ยนะฮะซึ่งเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ในอำเภอหนองวัวซอที่กล่าวมานะฮะ โพสต์บอกว่าลูกค้าของเขาเนี่ยถูก 18 ล้านโอ้โหแทบจะเป็นลมเพราะว่าแม่ค้าเองเนี่ยไม่ถูกสักใบวาสนายังไม่มียินดีกับลูกค้าด้วยนะฮะ ก็โพสต์ลง Facebook กันไปนะฮะโดยคนแรกเป็นหญิงสาวแม่เหลียวถูก1ใบจำนวน2ล้านส่วนอีก2ใบมูลค่า12ล้านนะเป็นของหญิงสาวอีกคนที่ชื่อว่าน้องปุยนะฮะบ้านอยู่กุดน้ำใสตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี เดียวกันเลย location เดียวกันเลยขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่เมืองอุดรด้วยนะครับ ข่าวต่อมานะฮะไปดูอีกจังหวัดกันบ้างนะฮะเมื่อวันที่16ที่ผ่านมานะฮะวันเดียวกันเลยผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านโคลดหมู่6ตำบล2ชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ต่างมาแสดงความดีใจให้กับนางเลี้ยวบุหงาอายุ77ปีนะฮะและนางแหวนเพชรแก้วศรีอายุ45ปีหลังเดินทางกลับจากนำ lottery รางวัลที่1งวดวันที่16นะฮะพฤษภาคมปี64นี่นะหมายเลข684579ชุดที่30ไปลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานนางแหวนเพชรเปิดเผยว่าเมื่อวันที่15พฤษภาคมเนี่ยในหมู่บ้านได้มีการจัดงานฌาปนกิจศพที่วัดในหมู่บ้านแต่ไม่กล้าไปร่วมงานเพราะว่ากลัวติดเชื้อโควิด -19 นะฮะหลังทราบข่าวว่ามีคนจากต่างจังหวัดกลุ่มเสี่ยงเดินทางมาร่วมงานศพโดยระหว่างที่พวกตนนั่งคุยกันอยู่ที่แบบแคร่หน้าบ้านก็มีพ่อค้าเอา lottery มาขายตอนแรกจะซื้อคนละใบต่างคนต่างเลือกนะระหว่างเลือกเลขกันอยู่นั้นก็ได้ตกลงว่าหารกันไหมก็คือ นางเลี้ยวและนางแหวนเพชรเนี่ย ก็ตกลงกันว่าถ้าหารกันเนี่ย ถ้าใครคนใดคนหนึ่งถูกรางวัลเนี่ย ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง หลังจากที่หวยออกมาปรากฏว่าใบที่ยายเลี้ยวถือไว้เนี่ยถูกรางวัลที่1จึงพากันไปลงประจำวันด้วยกันอ๋อก็คือยายเลี้ยวเนี่ยที่อายุ77เนี่ยถูกคนเดียวนะฮะแต่ว่าตกลงกับนางแหวนเพชรไว้ อายุ45อายุแทบจะครึ่งครึ่งเลยนะฮะ ก็เป็น ทั้งสองคนยังระบุกันด้วยว่าสัญญาคือสัญญานะไม่ต้องมาทะเลาะกันหรือว่าฟ้องร้องกันเหมือนรายอื่นๆนะฮะปรากฏว่า ส่วนเงินที่ได้มาคนละ3ล้านเบื้องต้นจะเอาไปทำบุญก่อนแล้วเอาไปใช้หนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้นะฮะ ดีจริงๆนะถือว่าเป็นข่าวดีๆ นับถือใจคุณยายจริงๆนะฮะ ครับสำหรับใครที่ชอบข่าวสารวงการหวยดีๆแบบนี้นะฮะมีอัปเดตให้กันตลอดเลยนะฮะฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะส่วนเว็บไซต์หวยอันดับหนึ่งต้องรวย 5G นะฮะเข้าไปได้ที่ www.ruay5g.com หรือว่าลิงก์ที่ใต้ description นะฮะหรือว่า LINE @ruay5g นะครับ